ก็อึ้งกรรมการอึ้งค่ะ คิดว่าเป็นอะไรที่มัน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 ว้าวมากๆ แล้วก็ดีใจเอ่อสำหรับผู้ถือหุ้นทุกคนค่ะ ก็ดีใจ
คิดว่ามันจะไปได้อีกมากเท่าไหร่
หนูว่ามันมันไปได้เรื่อยๆ เพราะว่า MGI ก็คือมันมีอะไรหล่อเลี้ยงตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือว่าจะเป็นเอ่อทางด้านของแบบสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆ
อืมอย่างของเรายังเหลือสองล้านหุ้นไหวหรือว่า
ตอนนี้หนูน่าจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนจริงๆก็คือเดี๋ยวมันจะมีมีทั้งเพิ่มแล้วก็มีทั้งลดเป็นการเทรดไปด้วยแล้วว่าเพราะว่าหนูเล่นหนูอยากได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีช่วงที่มันขึ้นเราก็อาจจะมีการเทรดเพื่อเอาทุนคืนแล้วก็อาจจะต่อลงเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะสลับสับเปลี่ยนไป
เรียกว่าปลายปีนี้รอปันผลแบบจุกๆไหม
จุกอันแรกก็จุกอยู่ค่ะอันแรกก็ก็จุกเลย
อืมรู้สึกไงพอเล่นเรื่องนี้หลายคนกรีดกราร์ดเราจะมีเรื่องละครต่อไหมนอกจากหนังแล้ว
คิดว่ามีแต่ว่าในในอาจจะเป็นคิวการถ่ายในช่วงแบบปีหน้าเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบคิวในปีนี้คือแน่นหมดแล้ว
อันนี้เพิ่งแค่ต้นปีนะลูก จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมีภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของซีรีส์เรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่ที่ที่กำลังจะถ่าย
ติดต่อได้แต่รอคิวปีหน้า
ใช่
หนังหนังไปถึงไหนแล้วอิงฟ้าตอนนี้
ตอนนี้เราถ่ายหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือแค่รอมี reshoot หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้ดูกันในเดือนเอ่อสิงหาคมในวันที่สิบเก้านี้ค่ะ
แป๊บนึงพี่ถามเอาหนูเอาเวลาตรงไหนไปถ่าย
เดือนที่แล้วก็คือที่หายไปประมาณหนึ่งเดือน
ทั้งมกราเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือไปถ่าย
คือเราเราแบบให้คิวเขาแบบแค่นั้นว่าต้องให้เสร็จภายในเดือนนั้นไหม
หรือว่ามีคิวแค่นั้น
จริงๆก็เขาขอมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มกราเสร็จปุ๊บก็เดือนกุมภามีนาก็จะเป็นบางกอกคณิกา
เห็นบอกว่าการทำงานคือหืดขึ้นคอที่รู้สึกว่าไม่คาดคิดว่า เขาจะขนาดนี้
มันมันหนูคิดว่ามันจะง่ายกว่านี้เลยจริงๆคือมันยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมจริง เพราะว่าเราเข้าใจว่าภาพยนตร์คือจอมันใหญ่ ทุกอย่างมันต้องแบบจริงมากๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบบางอันที่เราจะต้องลงลึกจริงๆสำหรับความรู้สึกนั้นๆอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบเอาออกไม่ได้บ้าง บางทีก็สถานที่แดดร้อนมาก เพราะเราถ่ายกันบนแบบบนเนินเขาบนดอยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะไม่มีร่มเลย อากาศก็ร้อน ก็พอเราเช็คหลังมอนิเตอร์ทุกครั้งเวลาที่เราถ่ายแต่ละซีนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราหายเหนื่อยเราก็รู้สึกว่าคุ้มค่าสมกับการรอคอยแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบางกอกคณิกาหรือว่าเดอะแมเรียตภาพยนตร์เนี่ย
อืมนอกจากอากาศแล้วกับลุคและบทอันไหนมันยากกว่ากัน
ต่างกันมาก คือบางกอกคณิกามันจะมีความพีเรียด ซึ่งก็เป็นในยุคสมัยรัชกาลที่ห้าก็จะมีความสวย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย แต่ภาพยนตร์ก็คือมันจะมี <laughs> ความโทรมนิดนึง เพราะว่าด้วยตัวตัวละครของภาพยนตร์นะคะ มันค่อนข้างที่จะเป็น แบบ
อืม
เรียวมากมีแต่งให้มันดูโทรมขึ้นคล้ำขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเราเองกดลงไหมแต่งให้โซมมันโซมได้ไหม
อ่ะ หรือว่ามันได้นิดเดียว
ก็โทรม มันจะมีบางอันที่ช่วงท้ายๆที่เราถ่ายถ่ายกันท้ายๆก็คือแทบจะไม่ต้องทาใต้ตาอะไรคือมันมันไหม้แดดมันมันโทรมจริงสมจริงแน่นอนค่ะ
คือธรรมชาติเลย เออ บอสเห็นรู้สึกไงบ้างส่งลูกไปลำบากขนาดนั้น
เขาก็บอกว่ามันก็คุ้มค่าแน่นอนเพราะตัวหนูก็คิดว่าเขาก็น่าจะภูมิใจแล้วก็มั่นใจกับผลงานที่มันจะออกมาว่ามันต้องดีมากๆ
partner เราว่าไงบ้างเจฟ ทำไมขำอะ
เอ่อ คือคือตอนแรกอะเรายังเรายังมีเหมือนแบบเอ๊ะจะยังไงจะเข้าหากันยังไงดีอะไรเงี้ยด้วย character ของเขาแล้วก็ของเราแต่ว่ามันจะมีความเป็นศิลปินที่แบบพอเราเริ่มคุยเริ่มเล่นด้วยกันก็ตลอดหนึ่งเดือนที่ถ่ายด้วยกันก็คือเขาน่ารักมากก็คอยแบบ support กันดี
อืมอิงฟ้ากดดันมาหลายคนคาดหวังว่าเป็นอิงฟ้าทุกอย่างมันจะต้องแบบว่า perfect ทั้งหนังทั้งละครที่มันจะเกิดขึ้น
มีบ้างที่ที่รู้สึกกดดันว่าเราเอ๊ะเราจะทำได้ไหมอย่างบางกอกคณิกาก็จะมี ซีนที่เราจะต้องเอ่อร่วมเล่นกับพี่ๆนักแสดงมืออาชีพ ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเล่นได้ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือจะคอยบอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะ
พี่ฟ้าขอถามอีกนิดนึงมันมีหลาย ๆ คนที่มันเพิ่งจบแคมเปญของที่ไป อ่าที่รุ่นน้องที่ประกวด ที่จะไปไต้หวันเนาะกับคุณบอสทีนี้มันมีหลายคนเมนมาว่า มันมีนางงามที่ผ่านแค่สองคนที่จะได้ไปแล้วหลายคนก็เมนว่าทำไมนางงามถึงต้องขายของ เออตอนนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างในฐานะที่ก็เป็นกรรมการแล้วในปีนี้
จริงๆก็เข้าใจทุกมุมมองอะเนาะเพราะว่าด้วยความพอเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เคยผ่านการเป็นผู้เข้าประกวดมาก่อนแต่ว่าแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ แคมเปญมันอาจจะหนักมากขึ้นเพราะว่าด้วยด้วยความที่ตอนนี้ MGI หรือว่า Miss Grand ของเราอะมันมีความก้าวหน้าในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรก็ตามอะมันก็ต้องบ่งบอกให้เห็นว่าคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ต้องสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆแล้วก็เราบอกชัดเจนว่าจะมี B ที่สี่ก็คือ Business เราก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือการขายของ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยอยากจะบอกน้องๆว่าบางทีเนี่ยต่อให้ยอดมันจะไม่ถึงแต่ว่าเราเห็นถึงความพยายามเห็นถึงความตั้งใจอันนี้เราก็เข้าใจได้แต่ว่าหนูว่าสิ่งที่บอสอาจจะสื่ออาจจะหมายถึงว่าบางคนอาจจะไม่ได้ดูมีความตั้งใจที่จะตั้งกล้องเอ่อนำเสนอหรือ present สินค้าจริงๆมันก็เลยทำให้แบบว่ายอดมันไม่ดีหรือว่าไงแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ เอ่อให้มีประสบการณ์ในทุกๆด้านละกันก็ถือว่าการขายของมันก็ทำให้เราได้ค่าคอมมันก็มีรายได้มากขึ้นเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกๆการการไลฟ์ถ้าน้องๆขายได้มันก็มีค่าคอมที่จะไปต่อยอดตัวเองได้เพราะว่าอย่างบางคนก็คือบางเดือนเป็นแสนเจ็ดหมื่นห้าหมื่นก็พยายามมองในด้านที่มันเป็นด้านบวกจะได้ไม่ไม่บั่นทอนแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
แต่ว่าเราก็ยังคงความเป็นนางงามอยู่แต่แค่เพิ่ม skill
สำหรับสำหรับหนูหนูก็ยังคงมองเอ่อในปีนี้ที่เราได้เป็น มีส่วนในการตัดสินเงี้ยหนูก็จะมองในความเป็น Beauty Queen เป็นหลักด้วย
แต่เหมือนสำหรับปีนี้นางงามที่เราออกมาไลฟ์เหมือนไม่ปังเท่าที่ควรไหมอิงฟ้าที่เราออกมารีวิวน้องๆแต่ละจังหวัด
เอ่อถ้าถามสำหรับหนูอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่า สิ่งที่สิ่งที่มันหายไปก็คือความเป็น beauty queen แล้วเราก็จะเห็นส่วนมากก็คือตอนนี้อาจจะเน้นไปเหมือนแบบคนนึงดีด้านนี้ก็ดีไปเลย แล้วก็ขาดด้านนี้ขาด B นี้บางคนมี B นี้ก็ขาด B อื่น ก็เลยยังยังไม่เห็นเมื่อกี้ก็ได้มีการคุยกับบอสเหมือนกันว่า เจอคนที่ถูกใจบ้างหรือยังอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่าเออยังคิดเหมือนเราว่าแบบมันยังเจอคนที่อยู่ตรงกลางพอดีพอดียังไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะมีเวลาน้องให้น้องๆได้ทำการบ้านเพิ่ม บางคนก็คืออาจจะขายของเยอะจนลืมลืมลืม performance ตัวเอง หรือบางคนอาจจะ performance ดีมาก แต่ว่า business ก็คือดูจะยากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นกำลังใจให้ก็เราก็พยายามที่จะดูคนที่จะมาต่อยอดต่อจากตรงนี้ได้
เราอยากจะชี้แจงยังไงบ้างบางคนตั้งกระแสตั้งกระทู้ขึ้นมาบอกว่าจริงๆแคมเปญของบอสอะค่อนข้างที่จะยอดสูงมากแต่ได้ไปแค่ภูเก็ต
อะไรนะคะ
อ่าแคมเปญเจ็ดแสนห้าแต่ได้ไป
อ๋อแคมเปญเจ็ดแสนห้าสำหรับหนูหนูมองว่าถ้าสมมุติว่าทำยอดเจ็ดแสนห้าได้ อันนี้เราอยากให้น้องคิดไปในด้านบวกก็คือมันมีค่าคอมที่มันก็ได้เยอะเช่นเดียวกันสำหรับการขายที่มีแคมเปญในแต่ละแคมเปญเราเข้าใจแหละว่าน้องๆจะมีความเหนื่อยความล้าหรือว่าบางคนมีแสงหรือแฟนคลับที่มา support ไม่เหมือนกัน หรือแฟนคลับบางคนรู้สึกว่ามันมันมีแคมเปญเยอะจนซื้อไม่ทันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็พอเข้าใจแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทพิสูจน์ที่เราก็อยากจะเห็นว่าถ้าคุณทำได้ คุณเอาอยู่ คุณก็สามารถที่จะชนะอีก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่เหลือได้ มันก็เป็นบททดสอบอีกหนึ่งอย่างที่ถ้าทำได้มันก็ดี แต่ถ้าทำไม่ได้ก็รอดูในแคมเปญต่อไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ